หมาน้อยมาออกลูกอยู่หนองสา หมาน้อยมาออกลูกอยู่หนองสาเด้อเด้อ หนึ่งตัวเถิก เข้าไปในหูแล้ว มีแต่ตัวงาม มากินข้าวมาสูมา มากินข้าวมา สองตัวเถิก สามตัวเถิก มากินข้าวมา สามตัวเถิก หูมันอยู่ได้นี่มาออกหลายมือมา มาตัดหญ้ามาเห็น มากินมาบักหลามามามา โอ้ยมีแต่ตัวงาม หกตัว เบิ้งจะเอาให้กินเบิ้ง พอจะเอาให้กินเบิ้ง นี่เถิกบ่ เถิกเถิกบ่บักนี่เถิกบ่ บักอ้วนนี่เถิกบ่ มาออกลูกอยู่หนองสานี่นะ <laughs> จักหมาทางไหน อ่ะกินอีกนะ โอ้ยขี้กินง่ายแต่สู้อ่ะ ลงมากิน เถิก เถิกเบิดสู่ตัวหกตัว กลับกับหู้แล้วบ่สู กลับกับหู้แล้วบ่ลูก ขึ้นมาขึ้นมามากินข้าวมา เบิ้งพอจะเอาไม้ออกให้เบิ้ง เบิ้งนี่เถิกบ่เบิ้งนี่เถิกบ่ เลี้ยงไว้ยังหาเถิกหกถือเบิ่งกันนะ แม่ตัวหนึ่งบ่น่ะเนาะ มากินข้าวมา เอาไม้ออกให้ ออกมาออกมา ขึ้นมากินข้าวมา อยู่ในหูน อยู่ในหูนหาเถิกเบิดนั่น <laughs> ขึ้นมาหลามาขึ้นมา หมามาออกลูก จักมันหมามาจากทางไหน อยู่ปลายหน้านี่นะครับ อยู่ปลายหน้านี่มาออกลูกหกตัวออกได้เดือนหนึ่งนะงามคัก เป็นตัวเถิกห้าหรือหกนี่แหละ เบิ้งตัวนี้เถิกบ่ เถิกเบิดทั้งหกตัว แม่นไปสาย คือว่ามาหาลูกขึ้นมาขึ้นมามากินข้าวมา ขึ้นมาขึ้นมาพอบ่เห็นพอเลาะมาบ่พอเอิ้นบ่ลูกหล่นละ ที่โตนศาสตร์มัน ไผอยากได้ก็มาติดต่อเด้อ บ่ได้ขายดอกให้ฟรี มีแต่ตัวงามพัน หูตูบซ้ำ อยู่บ้านขามเปีย อยู่อำเภอตะการเนี่ยครับกินกินกิน กินข้าวเป็นแต่บ่ได้มาเห็นมาตัดหญ้าเมื่อเช้านี่ มาตัดหญ้าเลยมาพ้อมาเบิ่งหมาคือฮ้องวะ มันเฮ็ดถ้ำลงไปเลิกเลิกเด้เป็นสองเมตรพุ่น เป็นสองเมตร เฮาเป็นแล้วครับ โอ้ยน่าฮักหลายครับ โอ้ยแพ้เอาผมก็สิเลี้ยงให้เบิดแหล้วหยงกิมฟาร์มเมยเนี่ยสิเลี้ยงบ่ไว้มาพ้อหมาออกลูก อยู่ อยู่หิมน้องสานี่หิมน้องสานี่ มันมีน้ำแค่นี้มันมีน้ำกิน แต่ว่าบ่จักว่าหมามาแต่ไสนะครับ ครับเอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวมื้อหน้ามาเกลืออีกสิเอาให้เบิ่งอีกครับ มันได้กินข้าวแล้วผมบ่บ่เห็นได้กี่ผมขึ้นมาตัดหญ้าให้งัว เลยขอสวัสดีครับ จากหยงกิ่มฟาร์มเมอร์สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับเด้อครับขอบคุณ